สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวาดรถถัง เอ้ยวันนี้ผมจะมาวาดรถถังอีกแล้วห่างหายจากการวาดไปนานเลยแฮะ อ่าวันนี้ผมจะมาสอนเอาภาพเข้ามาแล้วก็จะวาดได้ด้วย อืม เอาอะไรดี อันนี้ละกัน ผมมีแววต่อไปว่าผมจะต้องวาดอันอื่นแล้ว อันนี้ เอาตรงๆผมขี้เกียจวาดแบบ layer ห่าง layer แยกอะ ก็เลยบางทีก็จะวาด layer ซ้อนกันเลย layer เดียวไปเลยง่ายๆ โอ้ lag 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 ทำไมมัน lag จังวะ ทุกคน พอดีว่าผมไม่นั่นอะไม่ได้ทำคลิปพูดนานก็อาจจะ ไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่าขี้เกียจ ผมปิดเทอมแล้วผมดีใจ ก็สำหรับรถถังคันนี้คือแบบตายไปนานแล้วล่ะ มีบางตอนที่จะโผล่มาบ้าง คือตอนที่เออ ผมดูไอ้ตัวเนี้ย ผมขำมันมากเลยตายบ่อยมากเลย โอเค ทุกคนผมสงสารมันอยู่นะ ทุกตอนตายไม่เหลือชิ้นดี ทุกคนว่าสภาพมันเละไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราวาดสวนหวยเสร็จก่อน ที่เหลือค่อย ก็คลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรเดี๋ยวก็คอยดูกัน ทุกคนเห็นคลิปที่แบบบางวันนี้ปะมันมีคนมาคอมเมนต์ถามว่า อ่ารถทางรถไฟร่างผู้หญิงเอ้ยร่างโซเวียตเหรอ ผมก็ตอบไป ไปดูได้ คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ไปดู YouTube หรอก แต่ผมจะเข้าไปดูช่องตัวเองว่ามีใครใครจะมาดูอีกไหม ก็อีกอย่างหนึ่ง คิดผมคิดไว้แล้ว อยากจะพูดมานานแล้ว แต่ผมไม่อยากพูด ไม่มีโอกาสได้พูด คือเป็นอะไรกับผมมากไหม คือ <laughs> ผมบอกว่าผมเปลี่ยนปกช่องแล้วยังยังไม่ยังไม่หยุดอีกนะ คือแบบระเบิดความคลั่งอ่ะ ด่าแต่ผมอ่ะ ถามว่าผมสนไหมไม่สนแล้วแหละ ได้ประมาณนี้ ถ้ารอบหน้าด่าเขาด่าผมอีกผมสวนกลับละ ก็สำหรับรถถังคันนี้คือ เป็นคันที่ผมคิดไว้แล้วว่าจะอัดคลิปด้วยตั้งแต่วันนี้แหละ อีกอย่างนะ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม รู้ไหมใครอาบน้ำอยู่ น้องผมไง คือผมนอนอยู่ใกล้พัดลมเพราะว่าผมไอ้นั่น สีดำจงปุ๊บ อ้าว สีดำจริงด้วย เราไม่ต้องใส่ท่อหรอก ขี้เกียจใส่ ไม่อยากใส่ด้วย ก็สำหรับใครที่อยากจะได้รถถังคันเนี้ย ถ้าผมวาดเสร็จ ผมจะทำคลิปแยกให้รถถังคันนี้ไปเลย คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอยากอัดมาก แต่ก็ต้องอัดเพราะ อ่าฮะ มันเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องอัดเนาะ เพราะเป็น ทำให้มันมั่วๆไปเลย ไม่ต้องทำอะไรมากๆต้องวาดดิ เออ ได้เฉย ลองเปิดเลเยอร์ออกมาดูมันจะประมาณเนี้ย ส่วนเรื่องตาไม่ต้องห่วง โอ้ ใหญ่เกินอืม สภาพ คือมันเละๆเนาะ สภาพรถคันนี้อืม ปืนมันต้องเอียงๆนี่หว่า เราเพิ่งรู้นี่หว่าทุกคนบางทีผมอาจจะวาดรถถังมั่วๆนะผมมีรถถังวาดไว้เดี๋ยว ตอนใกล้จะจบคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูมันอยู่ ว่ามันสวยได้ไหม มันพอได้ไหม อะไรเงี้ยนี่คือฉบับของผมเลย ผมไม่ได้ทำมั่วๆ ทุกคนช่วยตั้งชื่อให้ด้วยนะ อืม ดินฉ่ำจริงๆๆอือหือคนดูเวลาสี่สิบแปดโมงแล้ว แม่ผมกลับมาแล้วล่ะ แต่แม่ผมไปซื้อของอยู่ อืม เชียวๆไป แม่ยังไม่กลับมา ใหญ่กว่าล้อนี้ โอเค ได้ คนใครสงสัยบ้าง ตัวเนี้ย ทุกตอน ผมนึกว่ามันเป็นตัวประกอบ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวประกอบเว้ย มันเป็นตัวหลักละ มันตายบ่อยเกิน แบตเหลือนิดเดียว กำลังจะอัดคลิปได้ คูณ วูได้เลยนะ ลง ลง ลงให้มัน คลิปต่อไป คลิปต่อไป ผมจะวาดรถถังน้ำกด อ่า ใครมีไอเดียวาดยังไงก็ อ่า ส่งมาให้ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะวาดไง อืม ชุ่มฉ่ำดีจริงๆ เมื่อกี้น้องมันมาใกล้ แล้วห้าใส่ผมเต็มหน้าเลย เสร็จ ประมาณนี้ ได้ไหม อือหือ เสียง ผมเป็นอะไรกับมือตัวเองก็ไม่รู้ ชอบสั่นแต่ตอมเป็นประจำ คือปกติผมจะถ่ายรูปแล้วก็เอามาวาดเอานะ แต่อันนี้คือแบบ รู้จักวิธีแคปแล้วก็เลยแคปมาวาดแทน ทุกคนถ้าใครกลัวผมก๊อปรถถังไม่ตั้งเหอะ ไม่ก๊อปหรอก ใครมีไอเดียกับการวาดรถถังแล้วกดส่งมาได้นะ ก็วันหนึ่งผมคิดไว้แล้วล่ะ จะลงวันละคลิปดีไหม หรือสองคลิปสามคลิปเดียว สีดำ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง เดี๋ยว หลัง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 จากอัดคลิปเอ้า โอเค คัดลอก ก็ก็จะหาพยายามหาเวลามาอัดคลิปต่ออยู่นะ โอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ